สวัสดีครับทุกคนผมทันนะฮะ วันนี้เราจะทุยแล้วก็จะมาจัดสเปคคอมเซ็ตประหยัดนะฮะ งบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะ ก็สำหรับคนที่งบน้อยแล้วก็อยากจะเล่นเกมได้บ้างเนี่ยฮะ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะฮะว่าจะเป็นสเปคแบบไหนนะฮะ แต่ก็คงอาจจะไม่ต่างจากเดิมมากนะฮะ เพราะว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่สเปคนั่นเอง ตอนนี้นะ เดี๋ยวเป็นไงลองไปดูกันนะฮะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ Advice นะครับ เราก็ง่ายๆครับ ซี พี ยู Ryzen ลูกรักแน่นอนครับ นะฮะ แต่ถ้า Athlon เนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าได้หรือเปล่า ขอเช็คดูก่อนนะครับ นะ จริงๆเนี่ยที่อยากได้เนี่ยอยากได้สัก ถ้าเป็น Ryzen เนี่ยขอเป็น Ryzen อ่า สาม สามพันสองร้อย จี เนี่ย หรือ เออ อย่างนั้นก็ดี จริงๆมันจะดีมากเลยนะ วันนี้อาจจะอืดๆหน่อยๆนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์กับมันก็ดึกวันนี้เหนื่อยมากออกบ้านแต่เช้านะฮะ ไปทำนู่นทำนี่มาหลายอย่างนะฮะ เหนื่อย ก็เลยเอื่อยๆนิดนึง จริงๆวันนี้ว่าจะไลฟ์เนี่ยแหละ ตอนนี้สองทุ่มเนี่ย ก็คือจริงๆถ้าไลฟ์ก็คือตอนตอนนี้เลยนะฮะ แต่ว่าเออเอาลงเป็นคลิปบ้างแล้วกันนะฮะ เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง แล้วก็ไลฟ์มาหลายวันติดต่อกันแล้ว วันนี้เรามันหา ซี พี ยู ที่เหมาะแก่การจัดสเปคนะฮะ ซี พี ยู เนี่ยก็นั่นแหละครับ Ryzen สามนะครับ ถ้ามีนะ ถ้ามี โอ้ยมีว่ะ มีว่ะ มีว่ะ มีแบบชอบชอบเลยอ่ะ โอเค สี่พันห้า ไอตัวนี้ หกพัน หกพันเหรอ หกพัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ Ryzen เฮ้ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะว่า แต่อันเนี้ย ไหวแน่นอน สี่ ถ้า สี่พันห้า เราสู้ สู้แน่นอนครับ วันนี้ สู้แน่นอนนะ อ่า อาจจะไม่คึกครื้นนะฮะ เพราะว่าใช้พลังงานไปเยอะครับ วันนี้ เอ้ย เรียกว่าเปื่อย เปื่อยเลยดีกว่า ให้พูดนะ เปื่อยมาก อ่า เพิ่มอย่างสเปคนะนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นเมนบอร์ดนะฮะ เมนบอร์ดดูไหนเอ่ย เมนบอร์ด เมนบอร์ดนี่ ตอนนี้เราเอาแบบงบถูกสุดเลยนะฮะ เราจะไม่สนอะไรทั้งนั้น เราจะเอาถูกที่สุดเท่าที่เราหาได้ฮะ สี่ห้าศูนย์ เอ็ม มีถูกกว่านี้ไหมอ่ะ อยากได้แบบถูกกว่านี้อ่ะ อยากได้แบบถูกกว่าแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรมากนะฮะ เอาดู ซี พี ยู ก่อน เอ้ย ดูบอร์ดก่อน เอ สามสองศูนย์ ก็ก็พอแล้วครับ อ่ามันต้องงี้ มันต้องงี้ ต้องงี้ เนี่ยพันสามเนี่ย โห ชอบเลย ผมเนี่ย ตัวนี้ชอบ ชอบเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ แป๊บนึง แป๊บนึง สภาพนะ อ่า โอ้ยพันสามเก้าสิบเท่ากันเหรอ พันสามเท่าไหร่ โอ้ยพันสามเจ็ดสิบห้าอ่ะ ดูว่ามี เอ็ม ดอท ทู ไหม ขอเช็คก่อนนะฮะ เผื่อว่าตัวนี้ไม่มี เอ็ม ดอท ทู นะ เหมือนจะไม่มีนะ เท่าที่จำได้ A Pro เนี่ย ไม่มีนะฮะ โอเค งั้นเราต้องใช้เป็น เอส เอส ดี ธรรมดานะฮะ ตอนนี้ใช้ เอส เอส ดี เป็น สองจุดห้า นะครับ อ่า บอร์ด บอร์ดได้แล้ว แรม ไม่พลาดที่ Advice แน่นอนครับ Advice อยู่แล้ว ใจผมมันนะ สลักไว้เลย Advice <laughs> โอ้ยทำไมมันดูกริบๆวะวันนี้มันแบบ เปื่อยปะเปื่อย เปื่อยมากเลย มีใครอยากให้จัดสเปคอะไรไหมฮะ ลองเม้นๆมาดูนะฮะ แต่แต่แรมเนี่ย ผมจะใช้บัสสามพันสองนะฮะ เพราะว่าตัว จี พี ยู ของ Ryzen ตัวนี้เนี่ย มันวิ่งที่มันวิ่งได้ดีนะ ในบัสสามพันสองร้อยนะฮะ ก็เลยต้องเอาไปเป็นตัวนี้ อืม ถ้าแถวเดียวถูกมากเลยเนี่ย ถ้าไม่ซีเรียสเนี่ย ถ้าแถวเดียวก็จบนะจริงๆ แต่ว่า ดูโอกับ ไม่ไม่ต่างเท่าไหร่นะ ถ้าถามถ้าถามว่าถ้าใช้งานจริงๆอ่ะ ไม่ได้ต่างเลยเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะแบบมีข้อครหาแบบเอ้ยทำไมพี่ไม่ใช้แรม Dual Channel อันนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเถียงกันนะฮะหมื่นสองจะรอดหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ เคสเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเอาถูกไว้ก่อน เคส power เนี่ยผมขอเลย เอาเอาถูก นับโว มีถูกไหม พันหนึ่งเฮ้ยพันหนึ่งดูดี เอาไปเลย กดแล้ว นับโวครับ นับโวหมื่นสองต้องต้องทำให้ได้หมื่นสองอ่ะ power เอาเป็นนี่แล้วกันนี่ก็เหลือๆครับที่ผมเลือกเหลือแน่นอน ไม่ต้องห่วง ระดับนี้แล้วนะฮะ อ่า ตัวที่ผมเลือกเนี่ยเป็นตัวนี้แล้วกัน Aerocool นะครับ เฮ้ยหรือหรือ cooler แต่ cooler ไม่ดี หมายถึงว่ามันแพงกว่านะ ไม่ มันไม่ใช่มันไม่ดีนะหมายถึงว่ามันแพงไปหน่อย อ่ะเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้โอเคเลยนะฮะ ตอนนี้ประมาณโอ้ยมันจะจะบ้าแล้วจะจะจะมันจะถึงแล้วอะ ไม่นะ เอเดวันนี้บอกเลยมาไวเค็มไวไปไวนะฮะ อาจจะคลิปแบบสิบนาทีสิบห้านาที สิบห้าไม่น่าถึงด้วยซ้ำเผลอๆสองจุดห้าครับเราสองจุดห้า เอาสักห้าหนึ่งสองแล้วกัน มีไหม มีให้ไหมโอ้โหราคา เอาเรื่องนะฮะ อันนี้แล้วกันอันนี้ดู ดูดีนะ Hikvision นะครับนี่ครับ พวก ที วี ดับเบิลยู มันมันเยอะกว่าด้วยนะเท่าตัวเลยแล้วก็ ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าโอเคเลยนะครับประกันสามปีอ่าเอาเป็นตัวนี้ไปแล้วห้าหนึ่งสอง โอ้โห แปดพัน โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรได้อยู่แปลว่าไม่ได้ใช่ไหม เอ้ยยังต้องได้ดิ อ่ะ เดี๋ยวเรามากดเครื่องคิดเลขดูแล้วกันนะฮะ วันนี้ไวมากบอกเลยว่าโคตรไวนะฮะอ่า ซี พี ยู เป็น Ryzen สามนะครับ สามพันสองร้อย จี นะครับตัวนี้เนี่ยถามว่าทำไมถึงเอาเอาตัวนี้จริงๆผมจะใช้ตัว Athlon ก็ได้นะแต่ว่า เห็นว่าถ้า อยากเล่นเกมขึ้นมาเนี่ย Athlon นี่ เล่นได้นะแต่ว่า ไม่แนะนำ เอานี่แล้วกันนะครับ Ryzen สาม แรงกว่านะครับเป็น Vega แปด ครับในตัวนี้นะครับ แรง แรงกว่าตัวนั้นแน่นอนนะ <laughs> ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทบวกไปนะครับ อ่าบวก MAINBOARD MAINBOARD ของเราเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ สาม ศูนย์ เอ็ม เอ Pro นะครับเป็นตัวถูกสุดเลยนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับอ่าบวกไป ห้าพันแปดร้อยแล้วต่อไป แรม แรมเนี่ยจริงๆเนี่ยผมคิดว่าจริงๆ ถ้าคนไม่ซีเรียสนะใช้ Single Channel ก็ได้นะก็ได้คุณจะประหยัดเงินไปอีกประมาณห้าร้อยบาทนะฮะ หรือ ถ้าคุณซีเรียสว่าจะต้องแบบ อ่า Dual Channel อ่ะก็ก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นผมอะผมไม่ผมไม่ซีเรียสนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะ ถ้า ถ้าเอาแรมเป็น Single Channel อ่ะแรมตัวเดียวอ่ะสิบหกกิกอ่ะ คุณก็จะประหยัดเงินไปห้าร้อยบาทนะฮะอันนี้เราพูดถึง ความประหยัดกับประสิทธิภาพนะฮะซึ่งถามว่าห้าร้อยบาทเนี่ยกับอันกับ Dual กับ Single ต่างมากไหม ผมผมว่าไม่ว่ะไม่เลยอ่ะแบบ อ่ะบวกไปก่อน อ่ะ มาบวกเคสนะฮะถ้าเคสแพงเดี๋ยวเราก็จะ ลดราคาไปอีกนะฮะอ่าบวกเจ็ดห้าศูนย์บวก พันแปด เฮ้ยเกินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงดี ไอที่ออกได้ก็มีเคสนะเคสเนี่ยเอาออกได้ แต่แรมเนี่ยผมว่าเปลี่ยนเถอะจริงๆแรมเนี่ย แรมเคสอะ power ผมว่าอ่ะเดี๋ยวผมผมเลือกใหม่แล้วกัน เมื่อกี้แรมเคส power นะ แรมเนี่ยผมว่าผมไม่ซีเรียส ใครจะจัดจำผมก็ได้นะฮะ แต่ว่าเป็น single channel นะครับ ซึ่งเอาจริงไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะฮะ หมายถึงว่าคือห้าร้อยบาทอ่ะ ก็มัน save ได้อ่ะ จริงๆ ผม save ห้าร้อยบาทอ่ะ เออ กูว่าคุ้มกว่าว่ะ นะ อ่ะ จัดไป ตัวเดียวแหละเฟี้ยวๆ แล้วก็อะไร power ใช่ไหม อ่ะเคสก่อน เคสแล้วก็ค่อย power เคสเนี่ยก็ดูราคา ตามสุดเลยแล้วกัน เอาสักแบบถ้าสักเจ็ดร้อยเนี่ยก็เราก็จะได้หมื่นสองพอดีนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนไปห้าร้อยถ้าเคสสักแปดร้อยเนี่ยแล้วก็แจ๋วเลยนะฮะ แต่จะขอดูที่มันแบบดูดีดูดีหน่อยนะ ไม่เอาแบบ แบบดูไม่เอาแบบแบบยังไงอะไม่เอาแบบดูแบบดูไม่ได้อะเออ อันนี้สวยนะ จริงๆสวยนะ จริงก็จะอยากจะลองแบบจัดนับโวดูนะครับ สึนามิก็ก็พอได้ครับ พอได้ พอได้ พอได้สึนามิพอได้นะ จริงๆแบรนด์เขาก็ทำมาเรียกได้ว่าแบบรับรองแบบ อุ๊ย แต่ตัวนี้สวยว่ะ สีมันเฟี้ยวว่ะ เฮ้ย สวยนะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูให้หมดก่อนว่ามีอันไหนเนี่ยที่พอจะเปลี่ยนนะฮะ แต่ผมว่าเกินไปนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง จริงๆ โอ้แต่เคสเมื่อกี้สวยมากนะ เดี๋ยวดูยี่ห้ออื่นก่อน Aero Cool อาจจะมีแบบโผล่มา เก้าร้อย ก็ไม่น่าใช่นะฮะ รอรอรออ่ะตอนนี้คลิปประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะ เปลี่ยนของไอ้เปลี่ยนของมา มันเป็นแผนใช่ไหม มันเป็นแผน อันนี้คิวบิกเป็นยี่ห้อทั่วไปนะฮะ ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ ใช้ได้ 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 เอ้ยอันนี้นั้น อันนี้ก็นับโวเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่อยู่ในยี่ห้อวะ อ๋อ เป็น เป็นเคสเล็ก อ๋อ เขา เขาแยกไว้ เขาแยกไว้ มี อี ที โอเค โอเค มีเคสใหญ่ เคสเล็ก เคส โอเค รู้แล้ว เอาอะไร เอา เอานับโวแหละ ผมว่าสวยดี สวย สวยดี สวยดี สวย แล้วพันเดียวเองอะ ถูกด้วย แล้วก็อะไรอีกอะ power อาจจะเกินนิดหน่อยนะครับ บวกลบร้อยสองร้อยนี่คงไม่มีปัญหานะฮะ แน่นอน คงไม่มีปัญหา เพราะผมใช้ของค่อนข้างโอเคนะ จริงๆแล้วอะ จริงๆอะอยากได้ตัวนี้นะ เออ Antec Atom เนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็ อันถ้าประหยัดก็ประหยัดได้อีกนิดหน่อยอะเป็นตัวนี้นะฮะ เหมือนกัน D-Tech ก็โอเคครับ D-Tech ก็โอเค เนี่ย ตัวนี้ก็ได้แต่จริงๆใส่ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ก็เหลือแล้วนะอ่าผมเอาเอาตัวนี้แล้วกัน ยังไงคือมันก็เหลืออยู่แล้วอะนะ แต่ถ้าใครคิดว่าอนาคตเนี่ย อยากจะคิดว่าเออจะซื้อการ์ดจอมาใส่เพิ่มเนี่ย ผมแนะนำว่า เพิ่มเป็นตัวหกร้อยวัตต์หรือเจ็ดร้อยวัตต์เลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างถูกนะฮะพันเดียวนะฮะ ส่วนนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เฟี้ยวเลย มา เราประหยัดไปได้ โอ้ย เราประหยัดไปได้หลายบาทเลยนะฮะ เอามา สี่พันห้าร้อย ครับ ซี พี ยู นะครับ บวกกับ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ นะครับ อ่า อุ้ยพอดีครับ อีกสิบบาท หมื่นสองพัน นะฮะ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ก็ ลงเกมลงอะไรได้ ก็โอเคแหละ จริงๆแล้ว เซตนี้นะฮะ เริ่มหนาวแล้ว เปิดพัดลมทิ้งไว้ มา เดี๋ยวมาทวนอีกรอบนะว่าสเปคมีอะไรบ้างนะครับ อ่า มี Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี นะครับ ที่มี Radeon Vega แปด อยู่นะฮะ ซึ่งไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกนั่นเอง ก็คือซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะฮะ แล้วก็มี MAINBOARD MSI A สามศูนย์ M A Pro นะฮะ ต่อไปเป็นแรมจากทางทีมนะครับ นี่ครับ ทีมกรุ๊ปนะครับ นี่ครับ Dark Z Grey นะครับ ตัวนี้เป็น Single Channel นะ เพราะว่าผมจะประหยัดตังค์นะฮะ ขนาด สิบหกกิกะไบต์นะครับ บัส สามพันสองร้อย นั่นเองนะฮะ แล้วก็ เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะฮะ เป็นแบบ SATA นะ เพราะว่าบอร์ดนี้ไม่มี NVMe นะฮะ ไม่มีไม่ไม่มี เอ็ม ดอท ทู ด้วย แล้วก็ Power Supply เนี่ยจากทาง D-Tech นะครับ พี ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะฮะ ตัวนี้เหลือแน่นอนครับ เหลือใช้นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็เคสจากทางนับโวครับตัวนี้เรียกได้ว่าสีเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะ สวยดีไซน์โอเคนะฮะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ จบไวนิดนึงนะฮะ ก็ใครสนใจเนี่ยก็มาจัดที่ Advice ได้นะครับ แล้วก็ตามที่ผมเนี่ย เจ บี ก็ได้ครับ เจ บี ก็มีของเหมือนกันครับ นี่บอร์ดมีบอร์ดมีเหมือนกัน แล้วก็ Compute and More นะครับ แล้วก็ Banana นะครับ Banana ก็ พวกอ่าถ้า ซี พี ยู ไม่มี แต่ว่าผมผมเชื่อว่าอย่างอื่นมีแน่นอนนะฮะสำหรับร้านอื่นนะ แต่ถ้าจะจัดเหมือนผมเนี่ยก็ผมใช้สองร้านนะครับ ตอนนี้มี Compute and More นะครับ กับ Advice นะครับ Advice นี่ผมใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันค่อนข้างใช้ที่มันค่อนข้างใช้สะดวกนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผม thuntsr ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอตัวไปก่อนนะครับวันเพราะว่า อืม จะสามทุ่มแล้ว เดี๋ยวต้องรีบตัดต่อรีบลงวันนี้นะฮะ ได้ดูแน่นอน โอเคเจอกัน แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมแจกการ์ดจอนะครับ ห้าพัน sub นี่ผมแจกแน่นอนครับ แต่ว่ารู้สึกจะนานไปแล้วนะ sub ไม่ค่อยขึ้นเลย เอาจริง เออ ก็ ยังไงช่วยแชร์หน่อยนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูนะฮะ ขอบคุณครับนะเจอกัน บ๊ายบาย จุกรู